สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผม เป็นยังไง
ได้
<laughs> ไม่ยังเนี่ย
นอนไป
ไม่ยังเอ่ย ไม่ยัง ไม่ยังอ่ะ
เดี๋ยวฟังนอน
ไม่ยัง
มื้ออื่นคือว่าสิเล่น MV อีหยัง
มื้ออื่นนี่ถ่าย MV มื้ออื่นนี่ถ่าย MV ฉากต่อ
ขอเล่นนำได้บ่ อย่าฟัง เฮาบ่ได้คุยกันดีๆ มีธุระเบิดมื้อเด้นี่ เห็นบ่นี่
บ่
เออ
เอา เอามา เอามา เอ้ย เอามานั่งอยู่สิครับ
ขอเล่นนำได้บ่
โอ้ย มุกว่าเต้นข่อย เจ้าก็นึกว่ามีหยัง
มีหยังมาหกแท้ เล่นนำได้บ่ มื้ออื่น
นั่งนี่นะ ถึงมานอนนี่ก็ได้นี่
มื้อแลงขอเล่นนำได้บ่
อ่ะ เอื้อย
มาขอเล่น MV นำบ่าวเบียร์ครับ ก่อนสิแยกย้ายกันไปนอน
อ๋อ MV ถ้านั้น เอื้อยบ่ต้องขอไปหรอก เพราะว่าพรุ่งนี้นะเบียร์จะให้พี่เคซี่นะ ก็คือพี่เคซี่นะเป็นนางเอกคนที่สองต่อจากพี่นิวนานะครับ ก็คือมันจะเป็นในซีรีส์แบบว่ามีนางเอกสองคนนะครับ มีนางเอกสองคน แล้วก็เป็นเรื่องราวแบบว่า มันก็สิซับซ้อนนะครับ แค่ว่ารักสามเศร้านะครับ เฮาฮักเขา แต่ว่าเขาน่ะบ่ฮักเฮาอะนะ ประมาณนี้นะ คล้ายๆว่าเอื้อยน่ะมักอ้ายนก แต่ว่าอ้ายนกน่ะบ่มักเอื้อย แต่ว่าอ้ายนกไปมักเอื้อยหนูนา ประมาณนี้นะครับ MV ก็จะประมาณนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ฝากทุกคนติดตาม โอ้ย ข้อยนึกว่าอีหยังไง อาบน้ำไปเอื้อยเนี่ยนะ
อาบเรียบร้อยแล้ว มีแต่สินอนแหละ
สินอนละ
แม่น ก็เลยมาถามเธอแหละ อยากเล่นนำเนาะ
โอ้ มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่น
โอเค
มื้ออื่นฉาก น่าจะเป็นฉากท้ายๆ เพราะว่าเขาจะเฮ็ดเดอะซีรีส์นะครับ สามเพลงนะครับ โอ้ นะครับ ก็ฝากทุกคนด้วย โอ้ย ไฟกะ
โอเคเด้อ
โอเค พรุ่งนี้มื้ออื่นได้ ได้เอื้อย
นอน
เดี๋ยวไปคิด MV ต่อกัน โอ้ย ยุงเข้าไหม
ปิด ปิด ปิด
ปิด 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 เอา เอา เอื้อยนอนไสนี่
นอนนี่ล่ะ
นอนข้างๆ เนาะ
นอนเลยมัน
นอน นอน แม่งไม่พอ ติดเต้นนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยเด้อ พรุ่งนี้นะครับ เราก็จะถ่าย MV กันนะครับ ตอนน่าจะประมาณเช้าๆ นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ผลงานนะครับ ดีๆ ของพวกเราด้วยนะครับ ก็แสดงกันเองนี่แหละนะครับ ก็ทำเองนะครับ ก็เอาเอื้อย เอาน้องนะครับ มาแสดงร่วมกันนะครับ แล้วก็ทำแบบว่าสไตล์นะครับผมของพวกเรานะครับ ก็สำหรับเพลงแรกนะครับ ที่ปล่อยออกไปนะครับ เป็นเพลงฮอยฮักเนาะนะครับ เป็นเพลงฮอยฮัก เบียร์ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่ให้การตอบรับแล้วก็คอมเมนต์แบบ 100% คือดีหมดนะครับ ไม่มีคอมเมนต์ลบเลยนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณด้วยนะครับ นะฮะ มื้อหนึ่งจับไฟเลยพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับ ก็เลยบ่ได้ ไม่ได้ไหว้ขอบคุณนะครับ เพราะว่าจับไฟอยู่นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยที่มอบให้กับพวกเรานะครับ นะฮะ
อันนี้
แล้วก็ขอบคุณยอด Subscribe นะครับ ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะ ตอนนี้เราก็จะให้ในบท MV ก็จะเป็นพี่นกนะครับ เป็นพระเอกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าก็อยากให้ทุกคนเห็นในมุมนะครับผมของพี่นกนะฮะ อีกมุมหนึ่งนะครับ ที่บางคนนี่คิดว่าไอ้นกนี่จะไม่สามารถเล่น MV ได้นะครับ บางครั้งก็บางคนนี่ก็อยากคล้ายๆว่าดูถูกคนเนาะนะครับ นี่แหละเบียร์ก็เลยอยากจะทำให้ทุกคนเห็นว่าคนเรานะครับผมนะฮะ เราอย่าไปมองแค่ภายนอกนะครับ ต้องมองลึกๆนะครับ มองลึกๆ มองเข้าไปถึงข้างในนะครับ เจ้าก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ พรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นบท น่าจะเป็นเพลงนะครับ อุ๊ย อุบไปก่อนดีกว่านะครับ ยังบ่บอกดีกว่านะครับ อุบไปก่อนนะครับผม ก็พรุ่งนี้เช้านะครับ วันนี้ก็ขอนอนพักผ่อนก่อนนะพี่น้อง นอนเอาแฮงก่อนนะครับ นอนพักผ่อนเอาแฮงก่อนนะ เพราะว่าวันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันนะครับ กลับไปซื้อลงซื้อของช่วยพี่นุนานะครับ แล้วก็ไปส่งพี่เดือนนะครับ ก็รู้สึกเหงานะครับ ก็คิดถึงพี่เดือนเด้อนะครับ ที่อยู่กรุงเทพฯ ก็ขอให้พี่เดือนก็มีความสุขมากๆนะครับ ดูแลตัวเองด้วยเด้อนะครับ นะ ก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ คิดฮอดคือเก่านะครับ เบียร์ก็บ่เฮ็ด MV ก็คิดนะครับ คิดหลาย ปวดหัวครับพี่น้อง ปวดหัวอยู่เด้ เพราะว่ามันใช้สมาธิ เพราะว่าเบียร์ก็กำกับนำ แล้วก็ถ่ายนำนะ คิด ในหัวเบียร์จะคิดตลอดเวลานะครับ ว่าเราจะทำอะไรบ้างยังไงนะครับ ก็เบียร์ก็จะทำทุกอย่างนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่เมตตาพวกเรานะครับ ก็บ่อยากให้มีดราดงดราม่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เฮาบ่ต้องไปด่าดงดราม่าเด้อนะครับ เพราะว่าจั่งใดล่ะ ก็พยายามนะครับ ทำดีที่สุดนะครับ ก็จะสร้างภาระดีๆนะ เอ้ย คล้ายๆว่าสร้างผลงานดีๆนะครับ สร้างผลงานดีๆ แล้วก็จะไม่มีการอัดคลิปด่าหรือตอบโต้อะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าบ่อยากกินดราม่าหลายนะ บ่อยากกินมาม่าครับพี่น้องนะครับ ก็อยากจะปล่อยวางนะครับผม ก็ฝากทุกคนติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน และขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ สิ่งไหนไม่ดีเราก็จะปล่อยผ่านนะครับ ปล่อยผ่าน พยายามยิ้มสู้นะครับ พยายามยิ้มสู้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ก็คืนนี้นะครับ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับ พรุ่งนี้เจอกัน ขอให้ทุกคนนะครับผม เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ